สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่าน และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ คุณครูชื่อคุณครู Sudarat sitti วันนี้เรามาเรียนรู้คำศัพท์ที่ใช้ในห้องเรียนกันนะคะเด็กๆ เก้อถังย่งหวี ก่อนออกเสียงคำศัพท์ เราจะมาอ่านพินอินไปพร้อมๆกันนะคะลูก ก่อนอื่นเรามาทบทวนการออกเสียงวรรณยุกต์และการเทียบเสียงกันนะคะลูก อิง เป็นเสียงสามัญหยาง เป็นเสียงจัตวา ส่าง เป็นเสียงเอก ชุยเป็นเสียงโท เธออินทิง ซีเวเซเซสังเสว ทิ้งเสวแปลว่า มาเขียนตามคำบอกค่ะ เตออาตาตาสังตา เคอไอไค ซืออูซู เตออีตีตีชุยตี อีเอเยเยชุยเย่ ตาไคซูตี้เย่ แปลว่า มาเปิดหนังสือกัน ตามบทที่คุณครูบอก ชื่ออิงชิงชิงสังฉิง จืออูจูจูสังจู ชื่อโอโซโซสังโส ชิงจูโส แปลว่า ยกมือขึ้น เตอองตงตงสังตง ปออูปูปูชุยปู เตอองตงตงสังตง ตงผู้ตง แปลว่าเข้าใจหรือไม่ อูอววสังวอ เคอเคอเคอสังเขอ อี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 สังอี ชื่อชุยชุยชี่ชุยเฮอเออเฮอเซอเวยซุยซุยสังสุย มออามา我可以去喝水吗แปลว่า ขออนุญาตดื่มน้ำค่ะ อูอววสังวอ เคอเคอเคอสังเขอ อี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 สังอีเชอชุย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 ซีอีซีซีสังสี ซือโอโซโซสังโส จีอีอันเจียน มออามา我可以去洗手间吗แปลว่าขออนุญาตเข้าห้องน้ำค่ะ
เรามาร้องเพลงกันนะคะเด็กๆ เจ้าเฉินสี่สู้ มาล้างกันตอนเช้าค่ะ
早上起来洗洗脸，洗洗脸，洗洗脸。早上起来洗洗脸，早上好。
早上起来梳梳头，梳梳头，梳梳头。早上起来梳梳头，早上好。早上起来刷刷牙，刷刷牙，刷刷牙。早上起来刷刷牙，早上好。早上起来穿衣服，穿衣服，穿衣服。早上起来穿衣服，早上好。早上起来洗洗脸，洗洗脸，洗洗脸。早上起来洗洗脸，早上好。早上起来梳梳头，梳梳头，梳梳头。早上起来梳梳头，早上好。早上起来刷刷牙，刷刷牙，刷刷牙。早上起来刷刷牙，早上好。早上起来穿衣服，穿衣服，穿衣服。早上起来穿衣服，早上好。
แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะเด็กๆ 再见。